ไปต้านโควิดได้จริงดิอ้าว แล้วไปฉีดที่ไปฉีดเนี่ยมันได้ไหมเล่า ยอมฉีดเนี่ยมันไปได้เหรอแกถามอะไรเงงๆแบบนี้เหรอ เพื่อนโควิดมันอาจจะมาทำร้ายเราก็ได้ไวรัสโควิดนั่นนะเพื่อน รีบเข้าบ้านเร็วๆรีบใส่แมส โควิดมาแล้ว หนีโควิดได้เลย ไอ้ชั่วเข้าผิดทางถูกแล้วอ้าวขอโทษเพื่อน เข้าประตูโหประตูโคตรไม่อัตโนมัติเลย ทำไงต่อล่ะ ฉันไม่รู้อ่ะก็โพดแมน โควิดเยอะมากอ่ะคนติดตายหมดเลยนะเพื่อนฉีดวัคซีนไปไม่ตายก่อนแล้วฟ้า ก็ใช่นะ เพื่อนแต่ไอ้พวกแบบนายห้ามโดนความสกปรกใช่ไหมเพื่อนเดี๋ยวเราไอ้ตรงไอ้ประตูตรงเนี้ยมันพังไอ้ประตูตรงเนี้ยมันแกว่งใช่ไหมเราเอาบล็อกนี้มานี่เอาบล็อกนี้มาปิดนี่ปิดไว้นี่มันก็จะติดเลยเนี่ยมันไม่สามารถแคะออกอ้าวนี่ เวลาจะปิดเพราะไอ้เฮ้ยซอมบี้ไม่โอ้ยอย่างเงี้ยเราก็ติดโควิดสิเราต้องอยู่แต่ในบ้านเพื่อนนายก็ชื่อนายดูสิเพื่อนความตายมันก็ถึงอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะเพื่อน ฉันจะทำประตูให้ใหม่นะเพื่อนนะ แต่ว่าจะเป็นประตูที่กระก็เถอะให้ตายเถอะ เดี๋ยวเราขอเวลาจัดของเตรียมของก่อน ตายสิ เพื่อน ต้องตอน EP 2อ่ะไม่มีคน ค้นพบก็ยาฟ้าทะลายโจรไม่เพื่อนเราต้องคิดค้นใหม่เผื่อมียาดีกว่าฟ้าทะลายโจรในบ้านนั่นน่ะ ฟ้าทะลายโจรมันไม่ดีอะนะเพราะว่ายิ่งกินก็ไม่รู้ว่ามันจะหายหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆภาค EP 2ฉันก็จำไม่ได้แล้วว่ายานั้นแล้วคุณตำรวจที่โทรมาเนี่ยฉันบอกไปแล้วว่ามันตำรวจคุณตำรวจจาก EP 2เขาบอกว่า ไอ้เรื่องอะไรแบบเนี้ย แต่พูดให้รู้เรื่องสิแต่บอกท่านผู้ชมคือต้อง EP 2เนี่ยตำรวจบอกว่าก็ฟ้าทะลายโจรคือ ฟ้าทะลายโจรทำไมจะช่วยได้ปิดไปเถอะเพื่อน รูดซิปปากไปเถอะ ส่วนข้างบนเราก็มีเสบียงกินด้วยนะเพื่อนใช่ เสบียงกินก็ ไม่น้อยแม้แต่นิดแต่มันน้อยมากแค่ส้ม3ลูกปอกเม็ดเดียวก็หมดเลยฮะแล้วก็ขนมเลห่อเดียวก็ต้องหมดนะฮะถึงแม้มันจะใหญ่ก็เถอะ เพื่อนเนี่ยมันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นฟะเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรมันเลยแหละโควิดอย่างเงี้ย เศรษฐกิจแบบเนี้ยเพื่อน นั่นนะข้างนอกนายดูข้างนอกสิไหนไหนไหน ว้าวดูข้างนอกนั่นสิอ๋อนั่นไงข้างนอก เฮ้ย นั่นมัน นั่นมันคนที่ติดโควิดนี่นะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นั่นมันหมอนีโม่นี่นะ รีบขนคนนี้ออกไปเร็ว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  โอ้พระเจ้าไปแล้วเหรอเนี่ยเขาไปแล้ว โหจะไม่อยากเป็นโควิดเลยถ้าเกิดเป็นโควิดเราต้องไออาเจียนหนักแล้วก็อ้วกหนักจนจะตายเลยอ่ะ ใช่มันไม่มียารักษาได้ ฟ้าทะลายโจรก็มีแค่หนึ่งเดียวเลย แต่ก็ไม่ได้ช่วยบ้าบออะไรเลยเพื่อน ก็จริงนะฟ้าทะลายโจรถึงแม้มันจะแบบช่วยอะไรได้นิดนึงก็เถอะมันก็มีประโยชน์อยู่ งั้นฉันขอเวลาดึงมันออกมานี่มีส้มให้กินด้วยอะนายหิวใช่ไหมเอาไปกินแค่หนึ่งอันก็พอละใช้ชีวิตให้มันดีๆนะคุ้มๆยิ่งหมูแพงด้วยนะ เออจริงด้วย ใช่ใช่ใช่หมูน่าจะแพง โอ้ยหมดแล้วอะหมดเหรอ หมดแล้วนะ ดี ตึบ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  yes มียารักษาไหม เน็ตกากนังฟะเนี่ยเมื่อไหร่จะดาวน์โหลดเสร็จ ไม่ได้เรื่องอะไรเลย Google บอกว่าไม่มียารักษา อาจจะมีซีรีลืมไปใช้ซีรีไม่ได้ เพื่อนอะไรนะเฮ้ยได้มาโควิดนี่เพื่อนแต่ตรงนั้น น่ะไอตรงรูตรงนั้นมันมีไอตรงคอมที่พวกเรามีเนี่ยมันสกปรก เพื่อนมันติดโควิด ไม่นะเพื่อนฉันตาย ไปขึ้นสวรรค์กันเถอะเพื่อนไม่ ติดโควิดตาย น่าแดะ ตายคาคอมเอาหลังหักอีก